เข้ามาแม่แบ่งให้เข้ามา เข้ามา ไม่ยอม
เออ
ให้มันรู้ซะมั่งว่าของใครเออ
เออกันนอนในนี้กันสองคนนะ
เออ พาเพลินแล้วพาเพลินแพ้อะไรอ่ะ
มี มีเต็นท์เป็นของตัวเองแล้วนอนในนี้กันสองคนนะ
พาเพลินแพ้อะไรคุยดูป้าถ่ายรูปหน่อย
อะไรมัน
เดี๋ยว เดี๋ยว เช้านี้ป้าแอบถ่ายลูกสาวคนสวยค่ะ เห็นไหมว่าน้องอะนอนถ้ำนะ ทีแรกอะก็คิดว่าน้องจะไม่ยอมนอนที่นอนอันนี้ไอ้นอนไอ้เนี่ยค่ะ เต็นท์เต็นท์กระโจมอันนี้ค่ะ ซื้อมาแทนถ้ำเขาเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันนอนใต้โต๊ะแม่โอ๋อะ ถ้าใครตามมาจะรู้ว่าพาเพลินอะ เป็นเด็กติดถ้ำ โอเคละ เราก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะในการซื้อเต็นท์กระโจมอันนี้มา <laughs> อันนี้เทคสอง เมื่อกี้เทคหนึ่งนะ เป็นไง นี่เขาแบบตั้งใจถ่ายมาก เขาภาคภูมิใจมาก ลูกสาวเขายอมนอนเห็นไหม นอนหลับสนิทเลย โอ้โห